สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะรายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับ คริส หอวังแจงคดีโพสต์เบียร์ยันไม่ได้รับเงิน ช่วยด้วยน้ำใจตัวแทนบริษัทสิงห์โวยไม่ได้เข้าฟังครับ เมื่อเวลา 10.00 น.วันที่ 11 พฤศจิกายน 58 ที่สำนักงาน คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนางสาวศิริน หอวังหรือคริส หอวังพร้อมนายฉัตรชัย วิรัตโยสิน ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัด และจัดผู้จัดการส่วนตัวเดินทางเข้าพบเจ้าพนักงาน ตามกฎหมายของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2551 เพื่อให้ข้อมูลกรณีโพสต์ภาพคู่กรณีดื่มแอลกอฮอล์ประเภทค็อกเทลของบริษัทดังกล่าว โดยใช้เวลาในการให้ข้อมูลราว 3 ชั่วโมง โดยนายฉัตรชัยซึ่งไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมให้ถ้อยคำด้วยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าในวันนี้ตั้งใจเดินทางมาในฐานะเพื่อนในฐานะคนที่คริสไว้ใจแต่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมส่วนตัวเห็นว่าตัวเองจำเป็นต้องเข้าร่วมชี้แจงด้วยเพราะทราบเรื่องมาตลอด รู้เหตุการณ์บางอย่างที่นางสาวศิริน อาจจะจำไม่ได้ก็จะช่วยให้ข้อมูลแต่สำคัญ ต้องการให้กำลังใจเหมือนเราไม่ทิ้งกันแต่ไม่ทราบว่านายแพทย์สมานฟูตระกูลผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช้อำนาจหรือระเบียบตามกฎหมายใดมาตัดสินไม่ให้ตนเข้าร่วมนะครับ ที่ผ่านมาพยายามให้ความร่วมมือเต็มที่นะครับซึ่งเห็นใจคริสที่ต้องมาให้ถ้อยคำและไม่คิดว่าบรรยากาศจะเคร่งเครียดเช่นนี้การมาในวันนี้ก็มาในฐานะเพื่อนนะครับคนที่ไว้ใจตามกฎหมายก็ต้องให้คนที่ไว้ใจเข้าร่วมด้วยแต่เจ้าพนักงานกลับปฏิเสธไม่ให้ตนเข้าร่วมด้วยอนุญาตให้เฉพาะทนายความและผู้จัดการส่วนตัวเท่านั้น ดังนั้นจะปรึกษาทนายความว่าอาจมีการร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับการดูแลการทำงานของภาครัฐต่อไป ในขอบเขตหน้าที่และอำนาจของนายแพทย์สมานรวมทั้งร้องต่อสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ตีความคำว่าการโฆษณาทางอ้อม ให้ชัดเจนว่าครอบคลุมแค่ไหนไม่ใช่ทำให้คลุมเครือแล้วให้ทางนายแพทย์สมานมาทำแบบนี้นายฉัตรชัยกล่าวนะครับ เมื่อถามว่าที่ไม่ได้เข้าเพราะเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยหรือไม่นายฉัตรชัยกล่าวว่านายแพทย์สมานคงคิดแบบนั้น แต่การที่ตนเข้าไปก็ไม่ได้จะไปข่มขู่หรือสั่งให้คิดพูดหรือไม่พูดอะไร ต่อมาเมื่อเวลาเที่ยง 12.30 น.นางสาวศิรินให้สัมภาษณ์ภายหลังการให้ข้อมูลว่าเป็นการเข้ามาให้ข้อมูลตามปกติไม่ได้เครียดอะไร เพราะเจ้าพนักงานต้องการทราบเจตนาของการโพสต์ภาพคู่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และอยากทราบที่มาที่ไปว่าเป็นอย่างไรซึ่งบางเรื่องเกิดขึ้นมานานมากแล้วนะครับอะไรที่ตอบได้ก็ตอบโดยส่วนใหญ่เป็นภาพที่คนอื่นโพสต์เป็นเรื่องที่เกิดจากอีเวนท์ที่ตนไปร่วมงานและมีการเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ต่างๆส่วนรูปที่ตนเองนั้นมีน้อยซึ่งก็ต้องเข้าใจว่าเมื่อเวลาไปร่วมงานอีเวนต์ต่างๆก็ต้องมีการถ่าย ภาพผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั้นๆด้วยอย่างไรก็ตามยืนยันว่าการโพสต์ภาพต่างๆนั้นตนไม่ได้รับค่าจ้างแต่อย่างใด ได้รับเพียงแค่ค่าจ้างจากการรับงานแคมเปญ กาลาปากอสนะครับ ซึ่งเมื่อผลิตภัณฑ์อะไรในเครือตน ก็โพสต์ให้อยู่แล้ว ซึ่งเป็นแบบนี้ทุกงานไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตาม การโพสต์ภาพดังกล่าวคิดไม่ได้ค่าตอบแทน แต่ทำให้ด้วยความรู้สึกดีมีอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยน้ำใจนะครับ เหมือนกับงานอื่นๆ ที่ผู้จ้างกรุณาและรักเราเราก็รักเขาตอบ ในการให้ถ้อยคำก็ไม่ได้อึดอัดอะไร แต่การที่อยากให้คุณฉัตรชัยเข้าไปร่วมให้ถ้อยคำด้วย ต้องมาในที่ที่ไม่เคยมาก่อน มาพูดกับคนที่ไม่เคยรู้จัก จึงต้องการความปลอดภัยให้ตัวเอง ให้มีทนายความผู้จัดการส่วนตัว และคนที่ตนเองไว้ใจเข้าร่วมในการให้ข้อมูลครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็เพียงแต่ถ้าไม่ได้เข้าไปบางเรื่องที่ตอบไม่ได้ ก็อาจจะเสียประโยชน์เท่านั้นคิดกล่าว เมื่อถามว่าการที่เจ้าพนักงานไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไว้ใจเข้าร่วมให้ข้อมูลนั้น คือเป็นการลิดรอนสิทธิ์ที่จะได้รับการคุ้มครองด้วยหรือไม่ นางสาวศิรินกล่าวว่าการลิดรอนสิทธิ์ไม่ให้บุคคลที่3เข้าไปร่วมให้ข้อมูลด้วยนั้น ก็ถือว่าเจ้าพนักงานลิดรอนสิทธิ์ในการได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนด้วย เนื่องจากตนตอบได้เท่านี้ที่จำได้เท่านั้น คิดไม่ต้องรับผิดชอบอะไรในเรื่องนี้ เพราะมันเป็นผิดเรื่ององค์ประกอบของภาพ ถ้าต้องเสียค่าปรับทางบริษัทก็รับผิดชอบให้ แต่อยากให้เคลียร์ให้ชัดเจนในเรื่องของการโฆษณา เพื่อจะได้พิจารณาในการทำงาน เรื่องรับแคมเปญไม่น่าจะ ไม่ผิดกฎหมาย ถ้าคิดว่า IG Instagram ของดาราเป็นพื้นที่โฆษณาก็ขอให้ระบุให้ชัดเจน เช่นถ้ามีคนติดตามหรือ Follow เกิน 5,000 คนก็ถือ เป็นการโฆษณาหรือไม่จะได้ระวังคนอื่นก็จะได้ระวังด้วย นางสาวศิรินกล่าวนะครับ ด้านนายแพทย์อำนวยกาจีนะนะครับ อธิบดีกรมควบคุมโรค กล่าวถึงความคืบหน้าการ การเอาผิดดารานะครับ นักแสดงโพสต์ภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ว่าขณะนี้ก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายว่าผิดอย่างไรก็ว่ากันไปตามผิด ไม่อยากให้เกิดประเด็นโต้เถียงหรือเข้าใจคลาดเคลื่อนอย่างไรก็ตาม เพื่อให้การทำงานเป็นไปตามระบบ ขณะนี้ ได้มอบให้นายแพทย์อัษฎางค์รวยอาจินนะครับ รองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ เป็นโฆษกประจำ กรมควบคุมโรคนะครับ และให้ข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนนายแพทย์สมานฟูตระกูล ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังคงให้ข้อมูลได้ เพียงแต่ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามระบบก่อน ซึ่งจริงๆแล้วหากต้องการสอบถาม ข้อมูลความคืบหน้าใดๆ สามารถติดต่อได้ที่โทร 025919314 นะครับ